เหล้าหมดเว้ยเดือน อะไรจะขอเหล้า บ้าเหลือเท่านี้ไม่ให้
เมาจริงแล้ววะกูว่า
เจอกันน้องรัก ตาลาย อีเดือน อีเดือน
จ้าจ้าพี่เสือจ๋า
กูเรียกไม่ได้ยินเหรอ
ได้ยินจ้าพี่เสือ
เอาเงินมาให้กู
ให้ไปเถอะ
เอาเงินมาให้กู
ให้ไปเถอะ
กูจะไปซื้อเหล้าแดก
โธ่พี่เสือจ๋าแสงเดือนจะเอาเงินมาจากไหนแล้วจ้ะพี่
อะไร อะไรเงินตั้งเยอะแยะเงินไปไหนหมด
ก็แสงเดือนให้พี่ไปหมดแล้วไงจ๊ะ
เออเขาให้มึงหมดแล้วเนี่ย
ทั้งเนื้อทั้งตัวของแสงเดือนตอนเนี้ยก็เหลือแต่เงินบาทเดียวนี่ละจ้ะ
อะไรเงินบาทเดียวบาทซบ
เอ้ยโอ้ยได้ใจว่ะ
กูให้มึงไปตั้งเยอะ
โอ้ย
มึงบอกว่าเหลือเงินแค่บาทเดียว
เร็วได้ใจจริงๆ
ตบผู้หญิง <laughs> ภูมิใจว่ะ
ผมหน้าใครจะจบแล้วโอ้ย
ฮะอะไรบ้าแวววะใครหาเรื่องวะ
ใจเย็นใจเย็นพอสอนั่นพอสอใจเย็น
ฮะ มึงบอกว่ามึงเหลือเงินบาทเดียว มาทำหน้าเศร้า ใจอ่อนนะเว้ย มึงเอาเงินไปไหนหมด บาทเดียวกูจะไปทำอะไร
ขอเบอร์มา
ซื้อเหล้ากั๊กหนึ่งยังซื้อไม่ได้เลยแล้วแม่นั่งอยู่ทำไมไม่มาให้ฮะ นั่งอยู่ทำไม ไปเลยมึงอยากไปไหนก็ไป
โธ่พี่เสือจ๋า
มึงไปให้ไกลๆหน้ากู
แสงเดือนไม่ได้จะบอกพี่นะจ๊ะพี่เสือ
อะไร
พี่เสือจ๋า
อะไร
พี่เสือกลับตัวเป็นคนดีเถอะนะจ๊ะ
โอ้ยากตัวจริงยังเฮี้ยเลย
เฮ้ย อะไรวะ ได้ยินเสียงอะไรแว่วๆเดี๋ยว ใครวะใคร
หลับฝันดีเว้ย
ก็ดีอยู่แล้วนี่ไงไม่ดีตรงไหน
พี่เสือจ๋า
แสงเดือนมึงจะมาสู้แสงโสมได้ไงวะ
โอ้
พี่เสือแสงเดือนมีเรื่องสำคัญจะบอกพี่นะจ๊ะ
แสง โสม เรื่องอะไร
พี่เสือฟังแสงเดือนก่อน
ถูกหวยละ
พี่เสือ
ว่ามา
คือแสงเดือน
อะไรล่ะ
แสงเดือน
ปวดขี้เหรอ
แสงเดือนท้องได้2 เดือนแล้วจ้ะ
ฮะ อะไรนะ ท้อง2 เดือนอีบัตรซบ
โอ้โหต้องคนท้องคนแมน
มึงไปทำอีท่าไหนให้ท้อง
แล้วมึงทำท่าไหนล่ะเขาท้องเนี่ย
กูก็จำไม่ได้กูลายท่าเลย
นึกไม่ออก
จัดหนัก ทำไมถึงปล่อยให้ท้อง
สะอื้นสะอื้น
เลว
มึงอะสิ ไม่มึงอะสิมึง
มึงไงมึงก็อยู่กับกูดิเฮ้ย
กูอยู่กับมึง
กูจะได้เศร้าไหมในฉากเนี้ย
มึงท้อง แล้วจะทำยังไง มึงใส่หัวไป
มึงร้องไห้ทำไมกาวติดขนตาเข้าตาเหรอ
คนบ้านนอกอย่างมึงอยากจะมาโด่งมาดัง
ไม่ได้อยู่จังหวัดเดียวกับเขาเหรอวะ
ฮะ พ่อกูเป็นถึงระดับสส
หญิงสีนี่เอง
ใช่ไหม เปิดยากนะ อยากจะโด่งอยากจะดังน้ำหน้าอย่างมึง มึงจะไปทำอะไรได้วะ
เว้ย
ไปมึงไปไหนก็ไป มานั่งบีบน้ำตาเดี๋ยวก็ซัดซะอีกโคมนึงละ
เดี๋ยว ไปดีกว่า
เงินมึงก็ไม่มี <laughs> คิดจะมาเกาะกูมันมีทาง
ไล่มันไปเลยพี่ไล่มันไปเลย
ไป
ไล่มันไป
พี่เสือ
อย่ามาบีบน้ำตา
ตูดิ
พี่เสือ
อะไรกูไล่ให้มึงออกจากบ้านกูไป
พี่เสือ
น้ำหน้าอย่างมึง ไม่คู่ควรจะอยู่กับกูเฮ้ยไป
มึงเอาไม้วางไว้ด้วยเสือ มึงจะลงไปทำไม
เฮ้ยมึงอยู่นี่ดิ
เออ
นั่งน้ำตาตกอกตรม มันทุกข์ระทมคมคืน อุ้มท้องร้องไห้หัวใจสะอื้นหนทางราบลื่นลางเลือน ต้องแบกหน้ากลับยอมรับกับแม่ ไปหารักแท้ยิ่งใหญ่ ความรักของแม่มีแต่ให้ เทียบกับรักใดไม่เหมือน แสงเดือนต้องเลื่อนลาลับ เพราะถูกเขาดับแสงเดือน แม่ แม่จ๋า แสงเดือนจะกลับไปหาแม่ แม่
แสงเดือนต้องสมสารกลับมาหาแม่ที่ชนบทณบ้านแสงส่องครับ
ตายแล้วนั่งรอลูกสาวทุกวันทุกคืนรอจะได้ดูลูกสาวเนี่ยเป็นดารามานั่งกับแม่มาลูกมา
แม่ค่ะกลัวมันกระโดดขึ้นไป
นั่งเถอะลูกนั่งเถอะของเขาแข็งแรง
จริงเหรอ
จริง
เมื่อกี้หนูได้ยินแต่ขวา
นั่งรอลูกสาวทุกวันทุกคืนเลยนี่เมื่อไหร่พี่แสงเดือนจะได้ออกทีวีฮะ
หนูจะไม่ชอบที่หน้ามันนะแม่แต่หนูก็คิดถึงมันนะเนี่ย
รอทุกวันเลยเมื่อไหร่จะกลับมา
แม่ไปเปิดดูอีช่องไหนไม่เจอมันน่ะ
ดูเคเบิลน่ะช่อง 40 50อ่ะ
หรอ มันไปอยู่ช่องอันนี้หรือเปล่า Discovery Geographic เลยนะแม่
ไม่มันช่องสัตว์
อ๋อเหรอ
พี่แสงเดือนเป็นคนจะบ้าเหรอรอตั้งนานแล้วไม่มาสักทีลูกสาวแม่ไม่รู้จะไปโด่งดังถึงแค่ไหนแล้วโอ้ย
อ๋อ หนูก็กลัวเลยแม่จะเป็นห่วงมันนะ
เดี๋ยวไปเป็นบ้างไหมลูกเป็นดาราบ้าง
เกือบ10 ปีแล้ว
แม่เอาไม่ไปหนูกลัว
ที่แสงเดือนไปกับไอ้เสือคราวนั้น แสงเดือนก็ไม่ได้กลับบ้านอีกเลย ไม่รู้ว่าป่านนี้แม่จะเป็นยังไงบ้าง ไม่รู้ว่าแม่จะว่ายังไง แต่ไม่เป็นไร แสงเดือนจะยอมรับกับสิ่งที่แสงเดือนทำ
แม่
ก็คงมาแล้วมั้ง
หนูได้ยินเสียงอะไรหน้าบ้าน
เสียงอะไรอ่ะ
มีคนมาขายหอยกันแน่เลย
บ้าเหรอ แน่เดี๋ยว
ฮะ
อย่าว่าใช้เลยนะ
ฮะ
ไป
ไม่ต้องแล้วล่ะอย่ามาทำเป็นใช่ทุกรอบ
แม่ ลูกแม่วานหน่อยลูกนะไปดูซิใครมา
ถ้าไม่เห็นว่าเป็นแม่ไม่ไปนะ
เดี๋ยวเดือนหน้าค่อยติดกริ่งนะยังไม่มีกริ่งยังไม่มีออดไปดูสิ
ในเรื่องเรามีลูก4 คนเราตัวจริงก็พ่อยังหาไม่เจอเลย หนูไม่หาให้มั้ย ใครมาก็ไม่รู้ส่งเสียงอยู่หน้าบ้านอ่ะ ตายแล้วสงสัยจะมีงานวัด เธอ ตัวเธอ ใครนะจ๊ะ อ้าว พี่เดือน
แสงโสม
มึงเป็นอะไรอะทำไมสภาพมึงเป็นอย่างนี้อะ ไม่เป็นดาราไม่ใช่เหรอ
แสงโสมพาพี่ไปหาแม่ที
โอ้ไปหาแม่ก่อนมึงทำใจดีๆนะแสงเดือนไปเร็วแม่ แม่
อ้าวแสงเดือนแสงเดือนตายแล้วแม่คิดถึงลูกมากเลยลูกตายแล้วนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนโอ้ยสงสัยไปเป็นดารามาตายแล้วโอ้ยตายตายตายสงสัยที่ไปถ่ายหนังมาใช่ไหมลูก
พี่เดือนมาแล้วแม่ แม่ ดูหัวหูมันดูไม่ได้เลยแม่ว่ามันเป็นดาราเหรอ
สงสัยพี่สาวก็จะไปถ่ายหนังมาหนูยังไม่ได้ล้างหน้าล้างตาใช่ไหมลูกตายแล้วทำไมโอ้เดี๋ยวแม่หวีผมไว้นะลูกนะตายทำไมสภาพโทรมอย่างนี้ล่ะลูก
มัน
โอ้ยดีใจจริงๆลูกสาวเป็น
โอ้ย
แสงเดือนไม่ได้เป็นดาราหรอก
ดาราแล้วค่ะ
เห็นแล้วใจไม่ดีเลย
จ้ะแม่
ทำไมล่ะลูกหนูไม่ได้เป็นดาราเหรอลูก
แม่จ๋า แสงเดือนขอโทษ
แสงเดือน
แสงเดือนไม่เหลืออะไรแล้วจ้ะแม่
แสงเดือนเป็นอะไรลูก แสงเดือนเป็นอะไร
แม่จ๋าแสงเดือนขอโทษแสงเดือนขอโทษ
แสงเดือนแสงเดือนเป็นอะไรลูกเล่าให้แม่ฟังสิลูกเกิดอะไรขึ้น
จ๋าแม่อย่าโกรธแสง เดือนนะ
เกิดอะไรขึ้นแสงเดือน เกิดอะไรขึ้นลูก
แม่จ๋า
ใครทำอะไรลูกแม่ลูกไม่ได้ไปเป็นดาราหรอลูก
ไอเสือมันหลอกแสงเดือน ไอเสือมันหลอกแสงเดือนว่าจะพาแสงเดือนไปเป็นดาราโด่งดัง แต่สุดท้าย มันก็ขืนใจแสงเดือนจ้ะแม่ วันๆมันก็ทำแต่ความชั่ว ติดเหล้าติดบุหรี่ติดผู้หญิง กลับมาก็ซ้อมแสงเดือนจ้ะแม่ พอแสงเดือนบอกว่าแสงเดือนท้องกับมัน มันก็ไล่แสงเดือนกลับบ้าน มันบอกแสงเดือนว่า มาทางไหนให้ไปทางนั้นจ้ะแม่
โธ่แสงเดือน
แม่แสงเดือนขอโทษ แม่จ๋าแสงเดือนไม่เหลืออะไรแล้ว
แสงเดือนไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรลูก แสงเดือน ไม่เป็นไรนะลูกนะ แม่ผิดเอง แม่ผิดเองที่เลี้ยงลูกไม่ดี แม่เลี้ยงลูกตามใจ อยากได้อะไรแม่ก็หาให้ทุกอย่าง แม่ไม่รู้จักสั่งจักสอนลูกเอง แสงเดือนไม่ผิดหรอกลูก แสงเดือนอย่าคิดอย่างนั้นนะลูกนะ แสงเดือนยังเหลือแม่ แล้วก็ยังเหลือพี่ๆน้องๆและที่สำคัญ แสงเดือนยังเหลือชีวิตน้อยๆที่กำลังจะเกิดมาเป็นลูกที่น่ารักของแสงเดือนนะลูก ลูกจะเป็นยังไงก็ช่าง แม่ให้อภัยลูกเสมอ และแม่ก็ยังรักลูกเสมอนะลูก ขึ้นชื่อว่าพ่อ ขึ้นชื่อว่าแม่ ช่างอยากแท้เป็นผู้รับกรรม แม่เลี้ยงลูกมา ในตา ดำๆเช้ายันค่ำแม่ก็พร่ำดูแล ลูกร้องไห้แม่ใจ จะขาดโอ้สายสวัสดทูลหัวของแม่ ลูกร้องจ้าแม่ก็ช้าช้าแต่ หัวนมเป็นแผลยังอุตส่าห์ให้กิน ลูกกัดเล่น เล่นหัวนมแม่ก็แสบแผลปมแม่ปวดนม แทบดิ้นลูกปรารถนาแม่ยังอุตส่าห์ให้กินน้ำตาแม่รินปนเลือดในสวง ลูกกี่คนแม่ทนเลี้ยงได้ จากเข็นเท่าไร เท่าไรไม่ห่วงลูกมีเรือนไปแม่ก็ไม่เคยทวงพระคุณใหญ่หลวง แม่เลี้ยงมา ถ้าเป็นลูกชายนะแม่จะหมายให้บวชได้ภาคเพียรเรียนสวดหลักศาสนา รู้หลักปักมั่นกตัญญูตาห่มผ้ากาสา แทนค่าน้ำนมถ้าเป็นลูกสาวนะแม่จะกล่าวจัดการให้เป็นแม่บ้านรากฐานเหมาะสมเรือนสามน้ำสี่ประเพณีนั้นนิยมแม่รักอบรมด้วยความอาลัย ขอบคุณแม่บัวเพื่อนนะคะ ค่ะ แต่ลูกโดยมากขาดหลัก ไม่แล แต่ลูกโดยมาก แต่ลูกโดยมากขาดหลัก ไม่แลมักดูหมิ่นพ่อแม่ปรวนแปรเปลี่ยนไป ลูก10 คนแม่ยังทนเลี้ยงได้ ลูกมีเรือนไป กลับไม่เลี้ยวแล ลูกชายบางคนกุศลเขาช่วยไปได้เมียร่ำรวยรูปสวยสาวแซ่ พาแม่เข้าไปให้สะพ้ายรังแก ลงเมียลืมแม่ไปเข้าข้างเมีย ลูกสาวบางคนกุศลเขาดีไปได้ผัวมั่งมี เป็นเท่าแก่นี้ ใช้แม่จนเมื่อยบนเหนื่อยบนเพลีย ลูกนิสัยเสียด่าแม่ยับเยินวันนี้มาแลเรื่องแม่เรื่องพ่อถ้าถูกใจแล้วแล้วก็ ควรจะสรรเสริญไม่ได้เท้าแดงอย่าไปตะแคงเท้าเดิน ฟังกันพอเพลิน ไม่ล่วงเกินใครเลย แสงเดือน ไม่เป็นไรนะลูกนะ อดีตที่ผ่านมาช่างมัน เราไปเริ่มต้นชีวิตกันใหม่นะลูก
กลับมาอยู่บ้านแล้วนะพี่นะ เราไปอยู่กันตามภาษาแม่แม่ลูกๆแล้วนะพี่
แล้วเนื้อเรื่องทางฝ่ายของไอ้สิงห์เราเป็นยังไงบ้าง เอ้ยไอ้เสือเราเป็นยังไงบ้าง ณบ้านสอสอสิงห์หิงสี
วันๆทำแต่งานไม่เคยได้หยุดพัก เหนื่อยจากงานก็พอแล้ว ประชาชนก็วุ่นวายในตอนนี้ อ้าว นึกถึงไอ้ลูกชาย ไปร่ำไปเรียนเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็ไม่รู้ตอนนี้ จะจบหรือยัง เฮ้ยไม่เคยได้เจอหน้าเจอตามาหลายเดือนแล้ว ลูกชาย ข้าพเจ้านี้ เอ๊ะเสียงอะไรคึบครับคึบครับ เอ๊ะ
นี่คือเสียงจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ
บนก็ นึกถึง วันวันเราก็ยุ่งแต่งานไม่เคยได้ดูแลลูก มันไปเรียนไกลซะด้วย เอ๊ะเสียงอะไรมันกุกกับกุกกับ ใครเอาหมามาปล่อยแถวนี้ไหมเนี่ย
มึงไม่วิ่งกูเหนื่อยจริงเลยอ่ะ เฮียเอาไงดีวะมึง หนีตำรวจมา
มึงต้องบอกพ่อมึงต้องบอก
ใช่กูต้องไปหาพ่อให้พ่อช่วย ถึงหน้าบ้านแล้วแต่กูไม่กล้าวะ
นี่คือเสียงจากเจ้าหน้าที่ตำรวจแสดงตัวเข้าไปจับกุมเดี๋ยวนี้เลย
มาถึงแล้ว
เอ๊ะ
เอาไงดีวะ
มีเสียงอะไร
เราได้ล้อมเพื่อทำทั้งหมดแล้ว
ไปเข้ามาเข้า พ่อจ๋า
อ้าว วันนี้ลูกวันนี้ไอ้เสือกลับมาแล้วนะลูก จบแล้วใช่ไหมเนี่ยเรียนอ่ะ ค่อยๆลูกเอ้ยดีใจขนาดนี้เลยจ้ะลูกเป็นไงมั่งล่ะร่ำเรียน
พ่อต้องช่วยหนูนะ
จบ ช่วยลูกบอกประชาชนให้หมดเลยลูกกินเลี้ยง
จะไงดีวะ
จัดเลี้ยงให้ดีเลยลูกเอ้ย ฮะ
หนูมีอะไรจะบอกพ่อ
มีอะไรลูกเอ้ยจบ ได้โอ้
นั่นแหละบอกไปเลย
บอกอะไรลูกเอ้ย
ไม่กล้าบอก พ่อต้องช่วยหนูพ่อต้องช่วยหนู
มีอะไรลูก ช่วยเรื่องอะไรลูก
มีพ่อคนเดียวเท่านั้นที่ช่วยหนูได้
ช่วยอะไรลูกเอ้ย ช่วยอะไรลูก ค่อยๆพูดค่อยจาลูก
เฮ้ยกูพูดเองกูพูดเอง
กินน้ำก่อนไหมลูกเอ้ย
คืออย่างงี้จ้ะคืออย่างนี้
ว่าไงลูกเอ้ย
คืออย่างนี้ไอ้สิงห์ เฮ้ยลุงสิงห์โอ้คืออย่างนี้
พ่อลูก
ไอ้ คืออย่างนี้
มันเด็ดกูทุกใบเลยเนี่ย
ลุงสิงห์
ว่าไง
ไอ้ที่ลุงส่งฉันกับไอ้เสือไปเรียนที่กรุงเทพเนี่ยโอ้ยไม่ใช่ไม่ได้เรียนสักอาทิตย์
มันจบแล้วใช่ไหม มันไป
ไม่ได้เรียนเลย
ว่าอะไรนะ
เรื่องมันอยู่ที่ว่า
ว่า
พอไปถึงเนี่ยก็ไปลองอะไรเล็กๆน้อยๆนิดหน่อย
ไอ้นิดหน่อยเนี่ยมันว่าคืออะไร
ลองนิดเดียว นิดเดียว
มันลองอะไร
เหล้าบุหรี่กัญชายาม้ายาบ้ายาหม่องใบตองป๊อกเด้ง เข้าผับเข้าบาร์
นี่ลูก กูถึงขนาดนี้เชียวเลย
ยังไม่หมดเข้าผับเข้าบาร์เป็นมาเฟียแย่งเมียชาวบ้านขโมยจักรยานทับแก้วอุ้ยสารพัดก็เลว นี่ยังไม่ทั่วตำรวจตามมาฉันกับไอ้เสือต้องกลับมาหาลุงนั่นแหละ
ผมไม่ได้ขโมยนะจักรยานทับแก้วอ่ะ
เหนื่อยเว้ย
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้แสดงตัวปิดล้อม
มาแล้วมาแล้ว
นี่มึงไปทำอะไรมาขนาดนี้
โอ้ย
มึงจะให้กูช่วยมึงอย่างไร
ใจเย็น
ใจเย็นลูก
คนที่อยู่ในบ้านออกมามอบตัวเดี๋ยวนี้
มาแล้ว
เฮ้ย มึงเป็นอะไรกันเนี่ยมึงรู้ลิลุกลี้ลุกลน
เฮ้ย
มึงจะ
พ่อต้องช่วยหนู
รู้แล้วมึงค่อยๆพูดจะให้กูช่วยยังไงในเมื่อมึงทำความผิดมาอย่างนี้
หนูจะโดนตำรวจจับ ก็พ่อมีเงินมีทอง
มึงจะให้กูช่วยมึงแบบไหน
พ่อไปถึงสสพ่อก็เอาเงินเอาทองให้มันไป
มึงรู้ไหมสอสอเนี่ย
สักก้อนหนึ่ง พ่อต้องช่วยหนูมีพ่อคนเดียวเท่านั้น
มึงจะให้กูช่วยมึงแบบไหนล่ะ
ทำไมจะช่วยไม่ได้ล่ะพ่อที่คนอยู่ไกลนู่นเขายังช่วยเขาได้เลย
ฮะ
เขาจะมาช่วยได้เลยคน
ค่อยๆพูดลูกนะเฮ้ยสามคนเหรอสาม
คุกคุกคุก
ฮะ
คนนะ
เอาเหรอไม่ได้อยู่
ครบแล้ว ไม่
ไม่มีเหรอ
กูเป็นสสกูรักในศีลในธรรม กูไม่ช่วยไอ้คนชั่วหรอก ถึงมึงจะเป็นลูกกูก็เถอะ
พ่อไม่ช่วย
โถไอ้สิงลูกเสือ เอาผิดซะแล้ว โถไอ้เสือลูกสิง
เสือครับ
มึงยังไม่ทิ้งลายเสือ
ทำไมพ่อถึงไม่ช่วย
โถไอ้เสือลูกสิง มึงไม่ทิ้งลายเสือ ชื่อคงไม่เหลือถึงลูกหลาน กูอุตส่าห์เป็นสิง กูอุตส่าห์เป็นสิงที่เย่อหยิ่ง แหม ไอ้ห่าเมื่อกี้ยังแม่นเลยนะ มันนะดนตรีมันเร็วไปหน่อยนะ กูอุตส่าห์เป็นสิ่งที่เย่อหยิ่งศักดิ์ศรีสู้ทำความดีทุกอย่าง เสือมันเสือกไม่เลือกทางสว่าง ทุกสิ่งที่สร้างสลาย ต้องตัดสินใจยอมตัดสายเลือดชั่ว เหมือนถูกตัดขั้ว หัวใจ กูละเศร้ากับมึงจริงๆไอ้เสือ
สิ้นเสียงพ่อสิงห์สั่งไอเสือนั่งสะอื้น แทบล้มทั้งยืนสิ้นหวัง
มึงไม่น่าเลย
เหมือนหมาจนตอกถูกล็อกกรงขังหมดแรงกำลังไม่ไหว ต้องนั่งสลดนั่งซดน้ำตา ไอ้เสือถึงครา สิ้นลาย
มึงไม่สมควรทำเช่นนี้พ่อมึงเป็นถึงสส
คนที่อยู่ข้างใน เจ้าหน้าที่แสดงตัวเจ้าหน้าที่มาล้อมไปหมดแล้วนะครับ
มึงทำอย่างนี้ได้อย่างไร
ออกมามอบตัวเดี๋ยวนี้เลย
กูมีหน้ามีตากูจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ไปมึงไปกับกูเดี๋ยวนี้
พ่อจะพาหนูไปไหน
กูจะพามึงไปหาตำรวจเดี๋ยวนี้เลยไป
ผมไม่ไป
กูบอกให้มึงไปเดี๋ยวนี้กูนี่แหละจะเป็นคนพามึงไปหาตำรวจเอง
ผมไม่ไป
กูบอกมึงไป ไปเลย
ณสวนหลังบ้านแสงส่อง
แสงดาวจะหนีหนูไปไหนล่ะนั่งด้วยกันนี่แหละ
ขยับมาสิจ๊ะจะได้มีที่เยอะๆไง
อ้าวพี่กูก็เริ่มแรงแล้วล่ะ พี่เดือน
จ๋า
พี่ดาวนี่กระจ๋าไม่รู้เรื่องเลยเรียกชื่อน้องตัวเองว่าจ๋า
ไอ้ว่าเรียกพี่นั่นแหละ
อารมณ์เสียพี่เดือนทำไมพวกเขาไม่กลับมาสักทีอ่ะ
นั่นน่ะ 40 ปีแล้วเนี่ยรอจนจาก
นี่มันไปเรียนอะไรกัน10 ปี
อายุ16ได้26แล้วเนี่ย
มันเรียนอะไรโอ้เรียนเก่งเลยพวกเนี้ย
ไม่รู้อ่ะ หายไปนานเลย
พี่เมื่อไหร่มันจะมากันคิดถึงมันเนี่ยว่าไปแล้วเนี่ย
เหมือนกันรอมานานแล้วเนี่ยเป็นคนอื่นเขาเปลี่ยนใจไปแล้ว
แล้วพี่เปลี่ยนใจไหม
ยังรออยู่เนี่ย
รอไปต่อไปเถอะอย่าเปลี่ยนเลยพี่หาโอกาสนี้ยาก แม่เราก็คนหนึ่งแล้ว
แหม โอ้ยตายรอต่อไปเนาะ
ต้องรอต่อก็ไม่มานี่พี่แสงเทียนจะไม่พูดไม่จาหรือไง
รอต่อก็ได้
ก็รอพี่เด่นอยู่อ่ะ
รอใคร เอาหารกันนะเราอะ คนละครึ่งมี7 วันน้องขอ5พี่เอา2โอเคไหม
ยุติธรรมจังเลยอ่ะ
ครึ่งไง
โอเค
เรียนเลขมาหรือเปล่าหารยังไง
หนูก็เรียกกับป๊อปมา10 ปี พี่เหม็นมาทีเลย
คนจนอย่างพี่ไม่มีเงินเป็นอำนาจ
เสียงคุ้นๆไหม
จะไปสามารถบังคับสะกดจิตใจ
อุ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยใครมา
คนสวยของพี่
มาแล้ว
จึงคิดจะมีรักใหม่ด้วยการซ้อนมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ made in Japan จักรยานของพี่ราคาไม่กี่ร้อยบาทถึงช้าอึดอัดแต่ก็ made in Thailand ต้องใช้ขาปั่นรถพี่มันถึงจะแรง
มึงนี่นะ10 ปีไม่เปลี่ยนเลยนะ
ไม่เหมือนรถเครื่อง
ไล่กูยังไงก็อย่างนั้น
แดงเพราะใช้น้ำมัน
คิดถึง
ลองดูแล้ นะ
นี่10 ปีไปมันยังไม่คลอดลูกเดี๋ยวเนี่ย
พี่ชายจักรยานกับมอเตอร์ไซค์อย่างไหนปลอดภัยกว่ากันรถพี่ช้ากว่าแต่ช้าปลอดภัยถึงบ้านแต่มอเตอร์ไซค์วิ่งไวชนกันถึงโรงพยาบาลมาแล้วมากมายมานั่งรถพี่น้องนี้สบายเสียกว่าถึงจะไม่งามสง่าแต่สุขอุรากว่าใคร ถึงมีเงินมากความรักก็ซื้อไม่ได้จักรยานรักจริง
รักเหรอ จริงเหรอ
น้องมอบหัวใจให้พี่ไปเลย
สองเรารักจริงจากใจ
จากใจ
รักตลอดไป
รักตลอดไป
มีคลาย
มีใคร
สุดยอด เอาละเพื่อน จะปล่อยน้ำเงิน
จะลา ขอคำสัญญาสักหน่อย ว่าจะคอยและหาเวลาพบกัน ชั่วโมงรัก มีเวลาแสนสั้น อยู่ไกลกันหลายวันเหมือนกับเดียวเดียว ชื่นเวลาเข็มนาฬิกากำหนด เตรียมใจงดเสียงเพลงบรรเลงเสียที หมดเวลาจำต้องลาน้องพี่ ให้โชคดีแล้วมีโอกาสพบกัน ชื่นอุราเหมือนมาชุมนุมพร้อมกัน เปรียบเช่นดังได้ขึ้นสวรรค์เลยทีเดียว รวมมัน ใจระเริงหายเดียว จะแลเดียวดูไรก็แจ่มใส ได้เวลาเข็มนาฬิกากำหนด จำใจงดเสียงเพลงบรรเลงเสียที หมดเวลาจำต้องลาน้องพี่ ให้โชคดี แล้วมี โอกาสพบกัน
ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ให้ความไว้วางใจมาดูแลดูพวกเรานะครับ
ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไปด้วยนะครับ
โอกาสหน้าฟ้าใหม่คงได้พบกันนะครับ
ก็ สำหรับ สิ่งสำคัญเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ให้โอกาสพวกเรานะคะ ได้มาแสดงความสามารถตรงนี้นะคะ แม้ว่ามันจะลำบากและยากเข็ญแค่ไหนนะคะ <laughs> ก็ขอขอบคุณนะคะ ผู้อุปการะคุณทุกท่านเลยนะคะ เริ่มจากนะคะ กองส่งเสริมศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะคะ ที่ให้อนุเคราะห์เสื้อผ้าเรามานะคะ แล้วก็ ทีมดนตรีปี่พาทย์พรสุรสิทธิ์นะคะ เดินทางมาจากเพชรบุรีเลยขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณน้องๆภาคนาฏยสังคีตคณะวิชาคณะอักษรศาสตร์ด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะ ที่มาร่วมเป็นใจเดียวกันนะคะ มาร่วมกันช่วยงานมหาลัยนี้นะคะขอบคุณพ่อยกแม่ยกทุกคนขอบคุณจริงๆนะคะ
ขอบคุณพ่อยงแม่ยกด้วยนะครับผม ครับขอบคุณคร
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่
ับ
ับ
ะ
ขอเชิญทุกท่านกลับได้
เดี๋ยวขอเชิญนักแสดง
แม้กระทั่งคนบางคนเอามายังไล่หนูนะ
ขอเชิญนักแสดงอยู่ก่อนนะเผื่อคนดูคนไหนต้องการถ่ายรูปคู่กับคณะลิเกสมัครเล่นทับแก้วเชิญที่หน้าเวทีได้เลยนะครับ
บอกไปหน่อย ของหนูฟรีนะครับไม่คิดตังค์นะ
ฟรีครับฟรีซื้ออาหารให้น้องแสงโสมก็ได้นะครับ
แสงโสมชอบ
นักแสดงอย่าเพิ่งไปไหนกันนะจ๊ะ อาจารย์กรกฎถ่ายรูปไหมครับ